สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้ เราจะพูดถึง patch นะผมประจำสัปดาห์นะครับ รอบนี้ก็ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่ 11 สิงหานะครับ 2565 นะครับผม เรามาดูกันว่าอะไรอัปเดตนะครับผมมีไอเทมจำหน่ายอีกแล้วนะครับผมสุดเสริมพลังสุดแกร่งนะครับมาสำหรับสายตีบวกนะครับผม มายัง นะครับผมเว็บโหลดช้าวันนี้นะครับผม แล้วก็กิจกรรมที่2นะครับผมมีเพิ่มอัตราความสำเร็จนะครับผม เสริมแกร่งนะครับหลอมธาตุสร้างแล้วก็ ข้ามยันนะครับผม ข้ามลิขิตนะครับผม5เปอร์ นะครับผม ยังไม่อัปเดตเนาะรออัปเดตตอนเที่ยงนะครับผม ก็เป็นไอเทมสายตีบวกอ่ะ พวกยันข้ามอะไรพวกนี้นะครับผม พวกเซตยันนะครับผม ส่วนกิจกรรมกำจัดนะครับผมกำจัด monster นะครับผม กำจัด monster ในรอบนี้บอกไว้เลยว่า เน่าเน่าจริงๆนะครับผมกิจกรรมสายฟรีนะครับผมสำหรับภารกิจสายฟรีคือยิ่งกำจัดยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับผม monster ระยะห่างไม่เกิน10เลเวลนะครับ ล่าสารลักษณ์ในการอะไรวะ ตบ monster นะครับผมเก็บสารลักษณ์ในการล่านะครับผมจำนวน100ชิ้นนะครับผม แลกไอเทมคือแหวนพ้นลายขาวแมวกวักกำจัด คุ้มจิตนะครับผมไอเทมทั้งหมดเนี่ยมีแค่แหวนพ้นอย่างเดียวนะครับที่แลกเปลี่ยนได้อย่างอื่นแลกเปลี่ยนไม่ได้เลย นะครับผม สำหรับสายเสียตังค์นะครับผมรอบนี้นะครับผม เสียเงิน 200M นะครับผมครั้งก่อนเสียเงิน 100M ตอนนี้200ถามว่าคุ้มไหม ผมมองยังไงก็ว่าไม่นะ ไอเทมที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ มียารุ้งครับแลกเปลี่ยนได้นะครับผมลายมังกรทองแลกเปลี่ยนได้นะครับอย่างอื่นแลกเปลี่ยนไม่ได้เลย นะครับมีมนทิน1วันนะครับผมมียันโชคลาภ15เปอร์20เปอร์ นะครับ ผักกำจัดนะครับผมรุ้ง ขนนก ถ้าผมมองนะครับผม 200M สิ่งที่ออกมาคือ2อย่างนี้ เกือบ 50% หรือว่า เอาง่ายๆ 80% อาจจะเป็น2อย่างนี้เลยโดยเฉพาะนะครับผม นะครับของที่แลกเปลี่ยนได้มีแค่ลายมังกรทองกับยาประกายรุ้งนะครับผมแค่นั้นจริงๆนะฮะ ต่อมา เพิ่มประสิทธิภาพยาเสริมความดีครับผม ยาเสริมความดีนะเพิ่มเฉพาะ เสริมดีรายวัน 5,000 นะครับเสริมดีพิเศษอีเวนต์ นะผมประเภท 5,000 นะผม 5,000 ให้ถึง 10,000 นะครับไม่มี 10,000 เป็น 20,000 นะครับ ต่อมา buff party อันนี้คือกิจกรรมเก่านะครับผม buff party กิจกรรมเก่าก็จะเป็น buff party 30% นะครับผมสำหรับเซิร์ฟออนบัน สำหรับเซิร์ฟสวรรค์นะครับที่รวมเซิร์ฟมาเมื่อไม่นานมานี้นะผมจะเป็น buff party 50% นะครับผม นะครับ ส่วนต่อมาสร้างตัวละครเซิร์ฟใหม่รับไอเทมนะครับผมก็เป็นคลุม นะครับผมรับไอเทมก็จะเป็นคลุมชายคลุมหญิงนะตามเพศของตัวละครของท่านนะครับผม นะ สร้าง ID ใหม่จะรับเลยนะครับผมไอเทมนี้นะครับผม และก็กล่องเติบโตนะครับที่จะได้นะครับ ส่วนสำหรับ ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยว สำหรับผู้เล่นหวนคืนล่ะ ผู้เล่นหวนคืนสามารถเช็คชื่อได้นะครับผมเพื่อรับของรางวัลนะครับผม ผู้เล่นใหม่จะรับ ยังไม่พอนะผู้เล่นใหม่จะได้รับ buff 50 เปอร์นะครับผมผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นในรอบ3เดือนนะผมจะรับ 50 เปอร์เหมือนกัน นะครับ หวนคืนเช็คชื่อ14วันนะครับผมมีมนทินวันที่2นะครับผมแล้วก็ แค่นั้นนะครับผมอื่นๆก็เฉยๆนะครับ ภารกิจยังผู้เฒ่าสายฟ้าด้วยนะผู้ดูแลสายฟ้านะครับอยู่ข้างรั้วเหล็กไหลนะครับ วิญญาณข้างพิชิตคำรามนะครับผม ตี monster นะครับ drop item 500 ชิ้นนะครับผมบวกลบไม่เกิน10เลเวลนะครับของ monster นะครับ ทำ quest ได้วันละครั้งนะครับผมสำหรับสายฟรี 100,000 นะครับผม ได้รับของรางวัลคือค่าพิชิต 100,000 หน่วยนะครับผมต่อครั้ง สำหรับสายจ่ายตังค์นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าจ่ายตังค์ไม่คุ้มนะครับผมครั้งก่อน แค่ 10-20M นะผมครั้งนี้ 50M นะครับผม นะผมเพื่อแลก 500,000 ซึ่งมันแพงเกินไปนะครับผมไม่คุ้ม แต่สำหรับใครที่เร่งรีบก็ ยอมเสียเงินก็แล้วแต่นะครับผม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม ต่อมาคือคลุมประจำเดือนนะครับผมก็ได้เห็นไปแล้วคลุมประจำเดือนมี ทุกๆเดือนนะครับผมคลุมทั่วไป YG มีแบบ G YG นะครับผม ถ้าใครใช้คลุมนะครับผมประเภทนี้นะผมมันจะทับกับลายเขียวนะครับผมไม่จำเป็นต้องกดทับ ไม่ต้องเป็นต้องกดลายนะครับผม ต่อมา เลือกตัวละครหัวข้อที่12การรวมเซิร์ฟครับระหว่างเซิร์ฟพิชิตกับเซิร์ฟบูรพานะกลายเป็นเซิร์ฟสวรรค์นะครับรวมเซิร์ฟ นะผมถึง30มีนา66นะอย่าลืม ต่อมาปิดปรับปรุงมีอะไรแก้ไขนะครับนำไอเทมใหม่ยาตราไม่ใช่ยันตราสวรรค์นะครับผมสำหรับอาวุธระดับสูงและ ระดับสูงแบบใหม่นะครับผมและ ยันตราสวรรค์ยุทธภัณฑ์ระดับสูงนะครับแบบใหม่มานะครับผมกลับจำหน่ายอีกครั้งนะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะบวกให้ตายฆ่าไม่ตายก็ไม่ติดนะผมแล้วกลับมาอีกครั้งหวังว่ามันจะติดแล้วว่าเป็นปกตินะครับผมนะ เนี่ยเอาออกไปแบบ คือไม่ยอมรับว่าบั๊กเหรอ <laughs> คือแม่งจนโดนด่า ต่อมานะผมแก้ไขให้สามารถกลับใช้ยัน อะไรวะ แก้ไขให้สามารถใช้ยันตราสวรรค์อาวุธระดับสูงใหม่ได้ตามปกติครับผมประมาณนี้ สำหรับหัวข้อที่ 13 นะผม สำหรับการอัปเดตนะครับผมคง มีแค่นี้นะผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าหลักก่อนว่าในอาทิตย์นี้เนี่ยมีหน้าหลักอะไรบ้างเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ สำหรับสายเติมใช่ไหม สายเติมมีด้วยของเดือนสิงหานะครับ อันนี้เราไม่ได้อัปเดตมานะครับผม ออกัสลัคกี้นะครับผม นะครับผมสำหรับสายเติมก็มี เติมเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเติม 3,000 บาท ได้ยัน 25 3 ใบ นะฮะ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ต่อมา เจวเวลรี่นะครับผม เจวเวลรี่เรนดอม ก็เป็นตั๋วใช่ไหมตั๋วประดับ3ชนิด 2ชิ้นเดี๋ยวนะตั๋วอัญมณี3ชนิด2ชิ้น3ชนิด2ชิ้น จ่ายครบ 2,000 คือ ได้กล่องนี้2กล่องเหรอ น่าจะประมาณนั้นเพราะว่ากล่องละ3ชิ้น นะครับผมสำหรับสายเติมเนาะ ก็ประมาณนี้ มีอะไรอีกบ้างสายเติมคงไม่มีแล้วมั้งหรือมีอีก โปรโมชั่นเนาะ นี่ Flash Spending นะครับผม สายเติมมีอะไรอีกบ้างเติม 1,500 นะครับผม ไม่ต้องสุ่มรับไอเทมไปเลยนะผมมีกำลังโล้นนะครับ วิญญาณมังกรนะครับผม ลาย7วันนะครับผม เสริมดีพิเศษ 5,000 นะครับผม นะฮะ ต่อมามีอะไรอีก First Refill Bonus Refill อ่ะ เรายังไม่พูดถึงเลยนะครับผม สำหรับ First Refill อันนี้เติมผ่านแอปมือถือใช่ไหม Net Banking Online Banking นะครับผมเติมขั้นต่ำคือ500บาทนะผมได้จงเดียว นะผมได้คูณไม่ยั้ง6ชั่วโมง4ชิ้น1แบบ6ชั่วโมงนะครับผม4ชิ้น แล้วก็คุมจิตนะ150เปอร์มนทิน10มนทิน1วันนะผมแล้วก็ กิจกรรมสนับสนุนนะครับพักวันบันนะครับ มีอะไรอีกบ้าง โบนัส refill สำหรับสายเติมออนไลน์เหมือนกันนี่หว่า เหมือนกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะผมเติม ใช้แต้มอันนี้คือการใช้แต้มนะครับผม นะครับใช้แต้ม 1,500 แต้ม 1,500 แต้มนี่ 1,500 บาทใช่ไหม0แต้ม1แต้ม1บาทโอเค 1,500 แต้ม คือใช้แต้มคือซื้อ item shop อะไรก็ได้ให้ครบ 1,500 บาท ว่าง่ายๆ หรือว่า 10,000 เดี๋ยวนะเพิ่มศูนย์อีก2ตัว นะครับ ใช่ไหม มันจะเป็นแต้ม cash เพิ่มศูนย์อีก2ตัว ก็ 150,000 point นะครับผม ก็จะได้รับป้ายยุทธ10 วันนะครับผมยันโชคลาภ15 เปอร์1ชิ้นนะครับผม ทันยูฮอน1วันนะครับผมคูณไม่ยั้ง100 เปอร์ไงแล้วก็ป้ายสนับสนุนพักคอนบันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคคงหมดแล้วแหละสำหรับสายเติมสายแบบอะไรพวกนี้ของเดือนสิงหานะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมกูบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนไปละบ๊ายบายแล้วเจอกัน